โอ้ยตัวหลอกไม่ได้เรื่องตัวหลอกเนี่ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตัวหลอกงง
อ่ะกระโดด หลอกช้ามากเลยโอเคโอเคมันตอนนี้คอแห้งแล้วเอาพี่แล้วกัน มอเพลงลง มอเพลงลง อันนี้ต้องหมั่นไส้แล้วเกินเนี่ยมันจ้องลงเลย อ่ะ เราจะ ให้บอกคำขวัญวันเด็กนะคะทุกคน คำขวัญวันเด็กปีนี้นะเงินรางวัลเรามีอยู่ตอนนี้นะมีเงินรางวัลอยู่ คำขวัญวันเด็กปีนี้นะ6 คนนี้ต่อไปเพราะว่านี่คือการเปิดเหมือนเปิดงานเลยนะเปิดงานก็ต้องมีคำขวัญวันเด็ก อะไรวะอะไรวะ ได้ยินแล้วเมื่อกี้นี้อะไรวะอะไรวะ ป้าอ่านไปหลายรอบแล้วเมื่อกี้นะ อ่านไปหลายรอบนะ
อะไรนะ
มั่นใจกันไหมทุกคน มั่นใจไหม เดี๋ยวป้าเป็นคนใจดีด้วยอ่านให้ฟังก่อนรอบหนึ่ง ป้าก็ต้องท่องเพราะป้าคนแก่แล้วไม่ใช่เด็ก เนาะอ่านให้ฟังรอบหนึ่งนะเพื่อความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ บอกเพลงหน่อยนะ
เขาท่องมาเบิดแล้ว
คำขวัญวันเด็กแห่งชาตินะวันเสาร์ที่13 มกราคม 2566 โอ้ย67สร้างว่า
ย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว
นะยังไม่นะ คำขวัญวันเด็ก 2567 นะจากนะคะนายกเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะทุกคนนะมองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ท่องเดี๋ยวท่องท่องท่องแล้ว ฮะเราต้องให้ลำก่อนแล้วค่อยอันนั้นดีไหม ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ไม่แท้หน้านั่นน่ะขนมบ่เรืออะไร
อันนั้นคนได้บอกไม่ได้เข้ามาแข่งไปยกมือข้างนอกอ่ะคิดดู
เอาพูดแล้วพูดแล้ว
ตามระดับความสูงโอเคเรียนก่อนเรียนก่อน
เอาพูดแล้ว
อ้าวตามระดับความสูง คนสุดท้ายเหมือนจะได้เปรียบนะเพราะว่าฟังคนอื่นเขาพูดมาหลายรอบ
ได้พิธีกรครูมาก
อ่ะลูกเป็นคนดูหน่อยว่าเขาถูกไหม คำขวัญวันเด็กนะคะแอดมินจะท่องเลยแอดมิน โอเคเดี๋ยวป้าให้ไมค์เลยลุงพันธุ์เอาไมค์ให้น้องเขา เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
ไม่เอาไม้สละสิทธิ์เด้
ไม่เอาไมค์ไม่สั่งสิลูกใส่ไมค์ลูกใส่ไมค์
มองโลกกว้างให้สุขสันต์ คิดสร้างสรรค์ มองแตกต่างจากประชาธิปไตย
โอเค อันนี้ยังพลาดนี่ยังพลาดยืนข้างหลังแป๊บนึงค่ะทุกคน
เอาแบบชัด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 
เอาชัดๆดังๆชัดๆใครได้เอาวันนี้ง่ายๆเลยคำขวัญวันเด็กวันนี้เนี่ยใครท่องได้ไปเลย500เลยวันนี้ อ่ะ ใครได้วันนี้ไปเลย500เลยวันนี้ อ่ะ เด็กๆนี่เดี๋ยว อันนี้แกกะโหลกกะลาแล้วเนี่ย โอ้แต่ละคนนี่ฟันยังไม่ขึ้นเลย ฟันหน้ายังไม่ขึ้น อ่ะพี่สอนลุงพันธ์ อยากได้รางวัลให้รีบท่องคนสุดท้ายได้เปรียบ
มองโลก มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
ยัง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 
ยังไม่ถูกใช่ไหม
ยังยังยัง
ไม่ต่าง โอเคค่ะต่างไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวถอยหลังนึงครับ มีไหมแตกต่างใช่ไหม โอ้ อ้าวมีสิทธิ์ไปข้างหลังก่อนข้างหลังก่อนคนต่อไปคนต่อไป
เอาหนูท่องเลยท่องเลยเร็ว
อ่ะคนต่อไปถูกแล้วหนึ่งนะคนที่หนึ่งถูกใช่ไหมแต่เมื่อกี้เสียงเอาสักรอบดีไหมอ่ะขอฟังชัดๆได้ไหม ลุงพันธุ์เดี๋ยวขอดังๆขอชัดๆเด็กไทยต้องเขาเรียกว่าอะไรชัดเจน มาใหม่สิลูก
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
สุดยอดโอเครอก่อนครับรอก่อนครับเอาคนต่อมาไหมดังไหม ไอแอดมินนี่ให้พี่เขาก่อนลูกให้พี่เขาก่อน พี่เขาก่อนครับไปกินขนมกินขนมไอติมไอติมไอติมเฮ้ยไอติมเยอะแยะเลยเฮ้ยไอติม ไปให้พากินไอติม
มินมินมิน มินไอเตียมมิน
ดังๆชัดๆลูก